ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเพื่อจะกล่าวคำถวายสังฆทานนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
คณะสงฆ์ที่วัดคฤหบดีที่มารับเป็นตัวแทนรับภัตตาหาร รับบิณฑบาตในวันนี้ในนามของวัดคฤหบดี
อิมานิ
ก็ขอกล่าวนิดหนึ่งว่าวัดคฤหบดีตอนนี้ก็กำลังจะมีการบูรณะ ซ่อมแซมพระอุโบสถ ซึ่งใช้เวลาประมาณสักหนึ่งปีนะกว่าจะเสร็จตอนนี้ก็ ช่างในของกรมศิลปากรเขามากำลังดำเนินการเร่งอยู่เพราะว่าจะให้เสร็จก่อน ประมาณเมษาประมาณเมษาก็ตอนนี้ก็เสียงอาจจะรบกวนนิดนึงก็ขออภัยญาติโยมที่มาทำบุญในวันนี้ ก็ทำบุญในวันนี้ก็ปรารภก็คือการใส่บาตรโดยเพจบ้านอาหารไทยก็ที่จะ ทำทุกวันพระก็การที่เราได้ใส่บาตรทำบุญนั้นก็ มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะเป็นการ ถวายภัตตาหารหรือว่าถวายบิณฑบาตแด่พระภิกษุ ซึ่งท่านเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นการ สร้างบุญให้กับตัวเราเอง แล้วก็เป็นการ ทำบุญเพื่ออุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่ง ประเพณีของชาวพุทธนั้นก็ถือว่า ได้สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลเพราะว่าการ รับบาตรนั้นถือว่าเป็น พุทธจริยาหรือว่าเป็น ธรรมเนียมของพระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์นั้นได้ตรัสรู้มาหรือว่าพระองค์ได้ทรงออกผนวดก็ทรง ออกบิณฑบาตตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พระภิกษุในสมัยนี้ก็ สืบทอดมาก็หมายความว่าพระนั้นท่านไม่สามารถที่จะ ทำทำอะไรทานได้เองก็ต้องอาศัยญาติโยมซึ่งเป็นพุทธบริษัทนั้นได้เป็นผู้ที่เสริมกำลัง ให้ถวายภัตตาหารหรือว่าถวายบิณฑบาตให้แก่พระภิกษุเพื่อท่านจะได้มีกำลังในการ ปฏิบัติธรรมเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาสืบต่อไปการที่โยมนั้น ได้มาทำบุญก็เพื่อที่จะส่งเสริม พระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยด้วยซึ่งเป็นการ อย่างที่บอกก็คือเป็นการสร้างบุญให้กับตัวเราเอง แล้วก็เป็นการทำบุญให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็เป็นการ ส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้คงอยู่อยู่สืบต่อไป ซึ่งวัดคฤหบดีแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม ก็ถือเป็นวัดที่เก่าแก่ ซึ่ง มีพระศักดิ์สิทธิ์สำคัญก็คือพระพุทธแท้คำซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถ ซึ่งตอนนี้ก็ ไม่สามารถที่จะไปเห็นองค์จริงท่านได้ เพราะตอนนี้ต้องทำพิธีเรียกว่าต้องรักษาองค์ท่านให้อยู่ ที่สถานที่ก่อสร้างกันฝุ่นกันอะไรให้เสร็จ แต่ว่าถ้าโยมจะกราบองค์จำลองก็อยู่ที่วิหารจตุรมุข ก็ในนามของคณะสงฆ์ซึ่งพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าวาดซึ่งพระครูอนุกูลเวลาพร ซึ่งท่านเป็นเจ้าวาดวัดคฤหบดี แล้วก็มีผู้ช่วย ทั้งสองรูปก็ท่านก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ในนามของคณะสงฆ์วัดคฤหบดีก็ขออำนวยพรให้เพจบ้านอาหารไทย ทุกท่าน ได้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา และจะเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติตลอดกาลนานเทิน ก็ต่อไปก็รับพร
คังวุติจยสวาสตวาสา โยจะเชียวเสติยภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคัน เทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติยภวันตุเต พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทว สัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต